ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast สรรหามาเล่า by พี่ใหม่กับน้าอู๊ดและเสียงใสๆนี้คือพี่ใหม่ค่ะ
และผมณอู๊ดครับ คลิปนี้เราจะมาต่อจากตอนที่แล้วที่เราได้คุยกันถึง Design Thinking ว่ามันคืออะไร และทำไมมันถึงเปลี่ยนโลกได้
ใช่แล้วค่ะ ตอนที่แล้วเรารู้กันไปแล้วว่า Design Thinking เน้นแก้ปัญหาโดยให้มนุษย์เป็นศูนย์กลาง วันนี้เราจะมาเจาะลึก 5 ขั้นตอนแบบละเอียดยิบ พร้อมตัวอย่างเด็ดๆ ให้เข้าใจง่าย
น้องไหมจำได้ไหมว่า ตอนที่แล้วเราพูดถึงว่า Design Thinking ไม่ใช่กระบวนการที่เป็นเส้นตรง แต่เป็นวงจรที่เราสามารถย้อนกลับไปแก้ไข และปรับปรุงได้ตลอดเวลา
จำได้ค่ะ หนูยังทึ่งอยู่เลยว่าการคิดแบบนี้ช่วยสร้างนวัตกรรมระดับโลกมาแล้วมากมาย
วันนี้เราจะไปทีละขั้นตอน ตั้งแต่การเข้าใจผู้ใช้งาน ไปจนถึงการทดสอบจริงเลย ขั้นตอนที่ 1 Empathize ทำความเข้าใจผู้ใช้งาน เราต้องเข้าใจตัวจริงของผู้ใช้งาน ไม่ใช่แค่เดา
แล้วทำยังไงให้เข้าใจแบบลึกซึ้งล่ะคะ
ตัวอย่างที่ดีคือ ทีมออกแบบรถยนต์ฟอร์ด พวกเขาต้องการพัฒนารถที่ตอบโจทย์คนสูงวัย แทนที่จะคาดเดา พวกเขาให้ทีมงานใส่ชุดจำลองที่ทำให้เคลื่อนไหวลำบากเหมือนคนสูงอายุ
โห แบบนี้นักออกแบบรู้เลยว่าผู้สูงอายุเจอปัญหาอะไรจริงๆ
ขั้นตอนที่ 2 Define กำหนดปัญหาให้ชัดเจน
Empathize แล้ว เราจะรู้ว่าผู้ใช้มีปัญหาอะไร ทีนี้ต้องกำหนดปัญหาให้ชัดใช่ไหมคะ
ใช่เลย ตัวอย่างเด็ดคือ โรงเรียนในอินเดีย พวกเขาเห็นว่าการศึกษาไม่ทั่วถึง แต่แทนที่จะมองว่าเด็กไม่มีโอกาสเรียน พวกเขาเจอว่าปัญหาคือ ผู้ปกครองไม่อยากให้เด็กเดินทางไกลไปโรงเรียน
ถ้าไม่กำหนดปัญหาให้ถูก ก็อาจแก้ไม่ตรงจุดเลยสินะคะ
ถูกต้อง พอ define ปัญหาชัดเจน พวกเขาเลยสร้างโรงเรียนเคลื่อนที่ที่วิ่งไปหาชุมชน แก้ปัญหาได้ตรงจุดเลย
โห สุดยอด คิดได้ไงเนี่ย
ขั้นตอนที่ 3 Ideate ระดมไอเดีย แก้ปัญหา
ตอนนี้ถึงเวลาคิดไอเดียแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ตัวอย่างเจ๋งๆ คือ Airbnb ตอนเริ่มต้น มีปัญหาว่าผู้ใช้ไม่กล้าจองที่พัก เพราะภาพไม่สวย พวกเขาระดมไอเดียกัน และเกิดแนวคิดว่า ถ้าเราส่งช่างภาพไปถ่ายรูปให้เจ้าของบ้านล่ะ
เฮ้ย แทนที่จะทำแอปให้ดีกว่าเดิม พวกเขาแก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของที่พักแทน
ใช่เลย หลังจากเปลี่ยนรูปภาพ ยอดจองพุ่งกระฉูดเลย ขั้นตอนที่ 4 Prototype สร้างต้นแบบ
ได้ไอเดียแล้วต้องลองสร้างต้นแบบใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ตัวอย่างเด็ดๆเลยก็คือ Google Glass ตอนแรกทีม Google ไม่ได้สร้างผลิตภัณฑ์จริงทันที แต่ทำ prototype เป็นแว่นพลาสติก ให้คนทดลองใช้ดูก่อนว่าชอบแบบไหน
โห แบบนี้เขาต้องไม่เสียเงินสร้างของจริงที่ยังไม่แน่ใจว่าจะ work
ใช่เลย Prototype คือการทดลองให้เร็ว ลดความเสี่ยง และปรับปรุงก่อนลงมือจริง ต่อไปก็ขั้นตอนที่ 5 Test ทดสอบและปรับปรุง
สุดท้ายคือการทดสอบใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว Test เป็นหัวใจของการพัฒนาต่อเนื่อง
สรุปแล้ว Design Thinking มี 5 ขั้นตอนคือ Empathize Define Ideate Prototype และ Test ใช่ไหมคะ
ใช่เลย และตัวอย่างที่เราเล่ามา พิสูจน์ว่า Design Thinking สามารถเปลี่ยนธุรกิจและแก้ปัญหาสังคมได้จริง
วันนี้สนุกมากค่ะ ขอบคุณนะอูสำหรับไอเดียดีๆ
เช่นกันจ้าน้องใหม่ ถ้าชอบกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย